ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในกระบะที่หลายคนตั้งตารอมากที่สุดแห่งปี นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo รุ่นปี สองพันยี่สิบหก และครั้งนี้มาพร้อมกับสีแดงสดที่โดดเด่น สะดุดตาเรียกสายตาได้ตั้งแต่ยังไม่สตาร์ทรถเลยทีเดียว ชื่อไฮลักซ์นั้นขึ้นชื่อมานานแล้วในเรื่องความทนทาน ความแข็งแกร่งและความสามารถในการลุยทุกสภาพงานแต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้โตโยต้าไม่ได้หยุดอยู่แค่ความแกร่งเท่านั้น พวกเขายกระดับให้กลายเป็นรถที่ดูทันสมัย สวยงามและให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าที่เคย สิ่งแรกที่เห็นชัดเจนก็คือการออกแบบภายนอก สีแดงสดทำให้บุคลิกของรถเด่นชัดขึ้น และยังช่วยขับเส้นสายตัวถังที่คมชัดซึ่งเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของเจเนอเรชันนี้ด้านหน้าไฮลักซ์ รีโว่มาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ดุดันตกแต่งด้วยโครเมียมและสีดำด้าน ดูทั้งแข็งแกร่งและหรูหราไปพร้อมกัน ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่เรียวยาวเชื่อมต่อไปยังซุ้มล้อพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบเลดที่ช่วยให้รถดูมีความล้ำสมัยกันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์ โดยไม่ลดทอนความแข็งแรงฝากระโปรงหน้ามีเส้นสันที่เน้นกล้ามเนื้อของตัวรถอย่างชัดเจนมองจากด้านข้างจะเห็นความสปอร์ตมากขึ้นด้วยซุ้มล้อขยายเล็กน้อย ล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วไปจนถึง ยี่สิบ นิ้วตามรุ่นย่อยด้านท้ายกระบะถูกปรับให้ลึกและแข็งแรงขึ้น บุด้วยวัสดุกันรอยขีดข่วนส่วนไฟท้ายเลดโทนรมควันและฝากระบะมีกลไกเปิดนิ่มทำให้การบรรทุกและขนของสะดวกกว่าเดิม จุดที่ทำให้ไฮลักซ์ รีโว่ สองพันยี่สิบหก โดดเด่นมากคือสมรรถนะการขับขี่โตโยต้ามีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบตามตลาด แต่ไฮไลท์สำคัญคือเครื่องยนต์ที่ถูกปรับให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นโดยไม่เสียกำลัง รุ่นท็อปคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำให้ลากจูงได้ยอดเยี่ยม และมีกำลังเหลือเฟือสำหรับปีนเขาลุยโคลนหรือบรรทุกหนักระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ส่วนคนที่เน้นประหยัดมากกว่าก็มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร และในบางประเทศอาจได้เห็นรุ่นเสริมเทคโนโลยี Mild Hybrid ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอีกด้วย โครงสร้างหลักของ Hilux Revo ยังคงใช้แชสซีแบบขั้นบันไดที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน แต่โตโยต้าได้ปรับระบบกันสะเทือนใหม่แหนบหลังและโช้คอัพจูนมาให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น รู้สึกสบายกว่ารุ่นก่อนชัดเจนไม่ว่าจะวิ่งบนถนนดำหรือถนนครุขระ สำหรับสายลุยก็ไม่ต้องห่วงเพราะเรโวยังคงเป็นกระบะออฟโรดที่ไว้ใจได้ ด้วยความสูงใต้ท้องรถที่มากระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะระบบช่วยทรงตัวบนทางลื่นและ Hill Descent Control รถคันนี้ไม่ได้แค่ผ่านเส้นทางยากๆแต่สามารถวิ่งได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารเรื่องราวเปลี่ยนจากความแกร่งเป็นความหรูหราและสะดวกสบาย โตโยต้ารับฟังเสียงลูกค้าและจัดเต็มภายในให้เหมือน เอส ยู วี มากกว่ากระบะเพื่อการทำงานเบาะนั่งออกแบบใหม่กว้างขึ้นนั่งสบายขึ้นมีวัสดุหนังพรีเมียมให้เลือกในรุ่นสูง เบาะคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางพื้นที่ด้านหลังก็กว้างกว่าเดิม เหมาะสำหรับการเดินทางไกลแผงแดชบอร์ดดีไซน์ใหม่มาพร้อมจอสัมผัสลอยขนาด แปดถึงสิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดเป็นแบบผสมดิจิทัลและอนาล็อก อ่านง่ายและดูสวยทันสมัย สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบ Push Start Keyless Entry ที่ชาร์จไร้สาย ช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งและชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล ระดับพรีเมียม